สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งคันนี้เลยค่ะ แท็กเตอร์ยันมา EF 393T นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าผานพรวนและโรตารี่ใหม่นะคะ ของค่ายฟาร์มเทคนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะจบกลางอากาศนะคะ ไม่ได้มาดูรถนะคะ ปลอดภัยรับประกันได้สินค้าแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะส่งไปที่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โทร 0946022291 นะคะ ร้านของเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยค่ะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ตัวนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ
โรตารี่ใหม่
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาวะ